รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ปุ๊กกับมวยรายงานตัว หยุดไป สอง วันนะคะกลับมาวันจันทร์เริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยและที่สำคัญ
ค่ะ อืม
ก็ยังคงเป็นช่วงเวลาที่เราต้องดูแลตัวเองกันอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะคะ สวมใส่แมสนะคะ เวลาที่อยู่ในที่ชุมชนหรือว่าที่สาธารณะต่างๆ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ แต่ถ้าสนใจเรื่องเกษตรอันนี้ติดตามรายการเรา
ค่ะ
ช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ปลาแม่น้ำสายพันธุ์เล็บมือนาง ทรงเครื่อง นกกระจอก สร้อยแม่น้ำโขง กาแดง น้ำผึ้ง ฉลามหางไหม้ ปลาหมู หางแดง และหางเหลือ เป็นฝีมือการเพาะเลี้ยงของนายพิเศษสงเคราะห์ เกษตรกรชาวตำบลตาคต อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่มุ่งหวังอนุรักษ์สายพันธุ์ปลาแม่น้ำไทย ต่อยอดส่งจำหน่ายต่างประเทศ สร้างรายได้เป็นอย่างดี นายพิเศษเปิดเผยว่า ครอบครัวของตนทำอาชีพการเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม กลุ่มปลาแม่น้ำมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปี โดยมีคุณตาเป็นผู้ปลูกเบิก โดยชาวต่างชาติจะนิยมสั่งซื้อปลาแม่น้ำไปประดับตกแต่งตู้ปลาและตู้ไม้น้ำเพื่อช่วยรักษาระบบนิเวศ เมื่อปลาอยู่รวมกันเป็นฝูง ก็จะยิ่งเพิ่มเสน่ห์และความสวยงามให้กับตู้ปลาได้มากขึ้น ต่อมาหลังจากสร้างเขื่อนในแม่น้ำแม่กลอง ปลาตามธรรมชาติเริ่มลดน้อยลงไป คุณตาจึงได้หันมาเพาะพันธุ์จำหน่าย โดยวิธีการผสมเทียม ซึ่งสามารถผลิตได้จำนวนมาก และยังถือเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ปลาแม่น้ำให้คงอยู่ ปัจจุบันตนเข้ามารับช่วงต่อกิจการเป็นรุ่นที่สาม มีการขยายพื้นที่เพาะเลี้ยงจำนวน ยี่สิบหก ไร่ สำหรับการเพาะเลี้ยงแม้จะไม่ยุ่งยาก หากแต่ผู้เลี้ยงก็ต้องมีความใส่ใจ โดยธรรมชาติแล้ว ปลาแม่น้ำจะมีความแข็งแรงและทนต่อโรค ศัตรูตามธรรมชาติที่ต้องระวังส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาไหล และนกกาน้ำ ปัจจุบันผลผลิตทั้งหมดจะมีบริษัทส่งออกมารับซื้อถึงฟาร์ม ส่งจำหน่ายต่อไปยังต่างประเทศทั่วโลก โดยทางฟาร์มจะมีการวางแผนการผลิตร่วมกับบริษัทส่งออกที่เข้ามารับซื้อแบบปีต่อปี ทั้งนี้เพื่อลดความเสียหายและเป็นการควบคุมมาตรฐานการผลิต นายเอกถากรสารีผลหรือกันอายุ สามสิบ ปี หนุ่มรับเหมาก่อสร้าง หันมาเป็นเกษตรกรเจ้าของแปลงผักสลัดไฮโดรโปนิก ในเขตเทศบาลนครตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ได้หันมาลองทำเกษตรกรรม ปลูกพวกผักตระกูลสลัด ศึกษาจาก YouTube จากผู้รู้ที่ประสบความสำเร็จในการปลูกพืชผักตระกูลสลัด สายพันธุ์ Green Oak Red Oak Green Cos Butterhead Finlay จากนั้นได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การทำโรงเรือนวางระบบไฮโดรโปนิก แบบน้ำวนในการปลูกผักตระกูลสลัด แต่ละชนิดจนประสบความสำเร็จ สามารถส่งขายปลีกและขายส่งตามร้านอาหารตามหน่วยงานราชการต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มคนรักสุขภาพ จนมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ เตรียมขยายพื้นที่แปลงปลูกเพิ่ม นายเอกถากรกล่าวว่าสำหรับการดูแลผักชนิดนี้ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาล บางฤดูก็จะมีพวกแมลง พวกเชื้อรา ก็จะใช้ไตรโคเดอร์มานำมาเพาะเองและฉีดเช้าเย็น และจะใช้ระบบไฮโดรโปนิกแบบน้ำวน ใช้ปั๊มแล้วปล่อยให้น้ำวน ให้กินปุ๋ยไปเรื่อยๆ การเก็บผลผลิตโตเต็มที่ตั้งแต่วันเพาะเมล็ด จนถึงวันเก็บเกี่ยว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันแล้วแต่ชนิด ผักทุกชนิดขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามารถคละกันได้ทุกชนิด แต่หากสั่งจำนวนมากจะคิดในราคาส่ง ในแต่ละรอบเฉลี่ยเดือนหนึ่งจะเก็บผลผลิตได้ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม ในแต่ละวันจะมีลูกค้าแวะเวียนมาเลือกซื้อที่แปลงผักเป็นประจำทุกวัน ต่อวันเก็บขายได้ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม จะมีลูกค้าสั่งตั้งแต่ครึ่งกิโลกรัม ไปจนถึง สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม และตอนนี้เตรียมขยายทำเพิ่มแล้วอีกหนึ่งโรงเรือน เนื่องจากมีผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
อ๋อนี่ศึกษาจากทุกช่องทางเลยครับมีทั้งถามคนไปที่ เอ่อคนที่เขาเคยทำมาก่อนคนที่เขามีความรู้ครับแล้วก็ใน YouTube อินเทอร์เน็ตพวกนี้ก็แล้วก็ลองผิดลองถูกทำมาเรื่อยๆครับ ประมาณสองสามปีได้ครับตอนนี้ อ่าส่วนมากเป็นพวกผักตระกูลสลัดนะครับเป็นตระกูลผักกาดของต่างประเทศนะครับมีพวกเอ่อ green oak red oak cos เอ่อ coral butterhead Finley หลักๆก็จะมีประมาณเนี้ยครับห้าหกตัว
ของเรามีส่งขายที่ไหนบ้างคะ
มีลูกค้าประจำแล้วก็ มีทั้งขายปลีกขายส่งนะครับมีทั้งร้านอาหารแล้วก็ มีตามหน่วยงานราชการแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่เขามารับไปส่งต่อครับ จริงๆโรงเรือนโรงเรือนหนึ่งอะครับอันนี้โรงประมาณสิบสองคูณสิบหกอะครับ ประมาณประมาณสิบสองคูณสิบหกนะครับ
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามการส่งเสริมรวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่นะคะ เพื่อให้เกษตรกรนั้นเกิดความเข้มแข็ง แล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพผลผลิตด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ